สวัสดีค่ะ GOKO SPRING TV พัดนะคะ วันนี้พัดมีขนมหวานนะคะ มาแนะนำหนึ่งอย่างนะคะ ได้ยินว่าเป็นขนมหวานแต่ว่าเป็นดีต่อสุขภาพนะคะ เรียกว่า ขนมเต้าทึงค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เต้าทึงเป็นขนมหวานที่มาจากประเทศจีนนะคะ แต่ว่าเป็นที่นิยมของคนไทยนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของธัญพืชหลายๆอย่างเลยนะคะ ทำให้คนไทยนิยมดื่มแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ ในส่วนของธัญพืชนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ เต้าทึงคือการรวมกันของธัญพืช เพราะฉะนั้นวันนี้พัดซื้อมาจากร้านหน้าหมู่บ้านนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีเห็นไหมคะ มีถั่วแดงนะคะ แล้วก็ลูกเดือยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแปะกล้วยนะคะ เม็ดแปะกล้วยค่ะนะคะ แล้วก็พุทราจีนนะคะ อันนี้ก็พุทราจีนนะคะ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้วันนี้ร้านนี้เขาจะใส่ข้าวโพดด้วยนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีวุ้นมะพร้าวนะคะค่ะ แล้วก็มีลำไยนะคะ เต้าทึงนะคะ จริงๆก็มีเต้าทึงในน้ำลำไย หรือว่าเต้าทึงในน้ำขิงนะคะ แต่วันนี้ซื้อมาในเต้าทึงน้ำลำไยนะคะ ก็น้ำตาลที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ ก็จะไม่หวานแล้วก็ไม่ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายจนเกินไปนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนจะมองไม่เห็นขออนุญาตนะคะหวานนะคะ แต่ว่าไม่หวานมากนะคะ แล้วก็หอมนะคะ หอม หอมพุทรามากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูลำไยนะคะ ลำไยก็จะเป็นลำไยที่อบแห้งแล้วนะคะ แล้วก็มาเก็บไว้นะคะ ก็จะหวานน้อยลงนะคะอร่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลองอีกอย่างนะ ขอลอง <laughs> หาเยอะหาเยอะ <laughs> โอเค อร่อยนะคะ อันนี้ทานร้อนก็ได้นะคะ ทานเย็นก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็บางคนนะคะไม่ชอบหวานก็จะอาจจะหาซื้อเป็นแบบน้ำขิงนะคะ น้ำขิงเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมด้วย เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่ของการที่จะทำให้ป่วยเป็นโควิดได้นะคะ แล้วก็ลดอาการไข้ลดความร้อนข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลยน้ำขิงนะคะนะคะ ก็อันนี้นะคะพัดซื้อมาราคา สิบห้า บาทนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้บางคนนะคะ บอกว่าไม่เอาอันนั้นไม่เอาอันนี้ หรืออาจจะไม่ใส่ข้าวโพดนะ หรือว่าน้ำเชื่อมน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถบอกทางร้านค้าได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเจอก็ลองไปหาซื้อทานดูได้ค่ะ ค่ะ goko SpLink ทีวีนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ